ครับผม <laughs> ครับเก่งมากเลยลูก ครับ ถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปเนาะ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวครูให้ไปฉี่แล้วคนแล้วก็เดี๋ยวไปในห้องเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวไปฉี่แล้วกินน้ำแล้วก็เข้าห้อง ไปฉี่ก่อน
โอ้โห
มันยางมันไม่ไป
อืม
มันไม่หลุด
โอ้โห
มันต้องเรียบมันไม่ปล่อย มันแบบไม่ออกมันไม่ออก
มันดึงไว้ยังไงไม่รู้มันดึงล้อไว้อะ
มันไม่ให้นี่
อืม
ไปที่ไปใส่คุณซื้อ
โอ้โห มันดึงอ่ะ มันดึงไง
เอาเอกอะ
ยอด บนดอยครับบนดอย
แดงซ้ายมือแต่ว่าผมบอกว่าเคลียร์ทางของเราแบบไม่เกี่ยว ขอสัญจรนะ
อืม อย่านะเป็นรอย
ก็ไม่เพียง ถ้าไม่มี อุบิเหตุ
กาแฟหมดเลยครับท่านผู้ชม
บ้านที่ไหนดูเนาะ
ไป
โอ้โห
สุดยอด
นี่นะ
ให้เด็ก
บ้านป่าซางสูง
อ๋อป่าซางสูง พี่หมิงจ๋าว่ะ <laughs> อ๋อพี่หมีจ๋าว่ะเขียน บรรยากาศบนดอยครับท่านผู้ชม เด็กทาง
เด็กแกห้องอาหาร เด็กแกห้อง พี่พี่ อ้าว มันกูไปชงเนี่ยมันจะรู้
มาเยอะขอเยอะ
ของมันกันเลย
นี่เหรอหา
ไปค่ะ
โอ้หมู่บ้านนี้เนาะ
ครับผม
สวัสดีครับ
งงง
ไม่งง
เที่ยวบ่ายเนาะขึ้นในใจเนาะเรามาครับพี่
อ๋อก็ไก่เนี่ย สวยอ่ะ ไก่ขาว
บรรยากาศ
โอ้โห ยอดอ่ะ
มีไหมที่นี่
มีก็เลยเริ่มบ้านนี้ก่อนไง
ดูว่าข้างล่าง
นั่นเลย
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
นี่ไหน
นี่ไง
บ้านป่าซางสูง
ตกใจนึกว่าในโรงจักร
ข้าวโพดครับ ตาข้าวโพด โอ้บรรยากาศบนดอย ยอดเลย อากาศบนดอย ยอดมาก โอ้ถนนเนาะ <laughs> ฝนอ่อย โอ้นี่ยัง โอ้ลึกมากเลยเนาะ โอ้
เมื่อกี้ผ้าใบเอาขึ้นแล้วใช่ไหม
โอเคนะครับ
อ๋อ
อืม ซ้าย อืมเอาซ้ายนะครับเนาะ อืม โอ้พี่ยอดหมอก
บางครั้งก็บางวันก็เหงา แต่เปลี่ยนชื่อเฮาสัญชาติไทยสถานภาพส่วนเกิน ยอมรับกับความปวดร้าวเพราะเฮามันไร้ทางเดินรอวันหน้าที่ส่วนเกินตำแหน่งจะหมดวาระวันใด
เด็กน้อย อืม <laughs> เจอกันอีกแล้ว
แม้ฮักผู้ใดก็ตาม ก็เป็นมือที่สามเต็มขั้น หัวใจบ่ได้
อืม
เปิดกระจกไทยก็ได้หนึ่งเนาะ
ครับ
เอาใจเย็นฝนใจเย็น
ใจเย็นนะครับใจเย็น
สูงเม็ด
รูปหัวใจเลยอะเมฆอะไอ้เนี้ย อืม
ตัวต้องหายก็หาย โดนลงกะ อ๋อก็นึกว่า อันเรื่องมันขึ้นมันกดเสียเปี้ยกันน่ะ เปี้ยว่า
<laughs>
<laughs>
ใครที่
สุดยอดหนังเขานั้นเนาะ อืม บ้านพักเรือ โอ้ ทางลัดจา มาเปลี่ยนกล้องใหม่ละ
โอ้ยสีเหมือนท้องม้วนเลยแถวบ้านมีสีนี่น่ะ
อืม คล้ายๆที่บ้านไอ้เอกเอี้ยสีอ่ะ
เออ
ชื่อดอกแครอะ
เอาจบ
<laughs> มาแวกับดอกแครสองตัว โอ้ ท่านผู้ชม บรรยากาศสุดยอดเลย อันนี้ของ ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับท่านผู้ชม โอ้ พี่ยอดสุดยอดเลย ครับ ครับ โอ้ ยอดมากเลยอะ